กดดันสูงคุมเกมเหนียวเน้นสมดุลเส้นทางใหม่ของราชันชุดขาวภายใต้ชาบีอลอนโซ ตลอดทศวรรษที่ผ่านมาชื่อของเรอัลมาดริดยังคงถูกให้เป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนั่นมันไม่ใช่คำพูดเกินจริงเพราะพวกเขาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสิบห้าสมัยในประวัติศาสตร์และเพียงแค่สิบเอ็ดปีหลังสุดก็ทำได้ถึงหกครั้งแล้วแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยแฟนบอลหลายคนกลับรู้สึกว่าราชันชุดขาวไม่ได้เป็นทีมที่มีระบบหรือแท็กติกแข็งแกร่งเทียบเท่ากับความสำเร็จ แต่พวกเขามีซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกมากมายแต่เกมการเล่นเนี่ยมักพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวมากกว่าความเป็นทีมไม่ว่าจะเป็นลูกยิงปาฏิหาริย์นาทีสุดท้ายหรือการพลิกนรกในเกมยุโรปภาพเหล่านั้นเนี่ยทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าแท้จริงแล้วระบบของมาดริดอยู่ตรงไหนจนกระทั่งฤดูกาลนี้เมื่อชาบีอลอนโซ่ก้าวเข้ามาทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ไม่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเรื่องของโชคอีกต่อไปอลอนโซ่ในฐานะนักเตะคือมิดฟิลด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความละเอียดรอบคอบและการอ่านเกมเขาไม่เคยปล่อยให้สถานการณ์อยู่เหนือการควบคุมแต่ตอนนี้ในฐานะกุนซือเขากำลังพยายามปลูกฝังแนวคิดแบบเดียวกันกับให้เรอัลมาดริด เราอยู่ระหว่างการก่อสร้างเขากล่าวหลังจากนำทีมชนะเลบันเต้ซึ่งเป็นเกมลีกนัดที่หกและเป็นชัยชนะหกนัดติดต่อกัน เรามาที่นี่เพียงห้าสิบเอ็ดวันยังมีเกมอีกมากมายสิ่งที่เราต้องทำคือการวางรากฐานให้มั่นคงเพื่อให้ทีมพร้อมแข่งขันในทุกฤดูกาล คำพูดนั้นอาจฟังดูถ่อมตัวแต่สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน มาดริดจะไม่ใช่แค่ทีมที่ฝากความหวังไว้กับปาฏิหาริย์อีกต่อไปแต่จะเป็นทีมที่คุมเกมไว้ด้วยแท็กติกและสมดุลที่เข้มข้น ปรับจังหวะสร้างสมดุลเกมรับ สิ่งแรกที่อลอนโซ่ลงมือคือการทำให้มาดริดป้องกันด้วยการครองบอลจากเดิมที่เคยเล่นเร็วแบบไร้รูปแบบกลายเป็นจังหวะที่ช้าลงมีการวางบอลเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้แนวรับและแดนกลางจัดตำแหน่งตัวเองได้ดีกว่าเดิม ตัวเลขเนี่ยยืนยันสิ่งนี้ชัดเจนฤดูกาลก่อนมาดริดเสียโอกาสจากการสวนกลับเฉลี่ย หนึ่งจุดสี่เจ็ด ครั้งต่อเกมแต่ฤดูกาลนี้ลดลงเกือบครึ่งเหลือเพียง ศูนย์จุดแปดสาม ครั้งต่อเกมนั่นหมายความว่าแทนที่คู่แข่งจะสวนกลับง่ายๆด้วยการวางบอลยาวทีเดียวพวกเขาถูกบีบพื้นที่ถูกบังคับให้เล่นบอลยากขึ้นและต้องการเจอกับการเพรสซิ่งที่เข้มข้นกว่าที่เคย เพรสซิ่งสูงเกมรุกที่ได้ผลจริงก่อนหน้านี้การไล่บอลของมาดริดถือว่าไร้ระบบจะเพรสบ้างไม่เพรสบ้างแต่ปีนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงตัวเลข พี พี ดี เอ คือจำนวนครั้งที่คู่แข่งต่อบอลก่อนที่มาดริดจะพยายามแย่งคืนเนี่ยลดลงจาก สิบสองจุดหนึ่ง เหลือ สิบจุดแปด แสดงถึงความเข้มข้นที่มากขึ้น ไม่เพียงแค่นั้นมาดริดยังแย่งบอลคืนได้ในแดนคู่แข่งเฉลี่ย แปดจุดแปด ครั้งต่อเกมมากกว่าฤดูกาลก่อนเกือบสองเท่าและสิ่งที่น่ากลัวก็คือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของการแย่งบอลสูงเหล่านั้นเนี่ยจบด้วยการได้ยิงประตูด้วยซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงสุดในยุโรปในเวลานี้แล้วอีกอย่างคือทุกครั้งที่คู่แข่งเสียบอลใกล้กรอบตัวเองเนี่ยโอกาสที่จะโดนแนวรุกของมาดริดลงโทษเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเกือบหนึ่งในสามและเมื่อคุณมีแนวรุกระดับโลกหลายคนอยู่ในทีมเรื่องแบบนี้เนี่ยคือฝันร้ายของทุกกองหลัง การครองแดนบวกฟาวล์แท็กติกอลอนโซ่ยังปรับให้ทีมครองพื้นที่ฝั่งคู่แข่งมากขึ้นของมาดริดเนี่ยขยับเป็น หกสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงเกมส่วนใหญ่เนี่ยถูกดันไปอยู่แดนคู่ต่อสู้ เปิดโอกาสให้พวกเขาบุกต่อเนื่องและลดโอกาสเสียประตูจากจังหวะสวนกลับ แต่ในขณะเดียวกันทีมก็ยังแสดงความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น พวกเขาเลือกทำฟาวล์เชิงแท็กติกเมื่อจำเป็น หก นัดแรกเนี่ยเก็บไปแล้ว สี่ ใบเหลืองเทียบกับฤดูกาลก่อนที่ทั้งปีมีเพียง สิบสาม ใบ สิ่งนี้เนี่ยบอกได้ชัดว่าทีมนั้นพร้อมปกป้องเกมรับของตัวเองมากกว่าที่เคย คำสัญญาใหม่ของราชันชุดขาว สำหรับแฟนมาดริดการเห็นทีมชนะด้วยประตูมหัศจรรย์เป็นสิ่งที่เคยชิน แต่การเห็นทีมเล่นอย่างมีระบบคุมเกมได้ทุกระเบียบนิ้วเนี่ยและไม่ปล่อยให้ความวุ่นวายเกิดขึ้นง่ายๆ นี่คือสิ่งที่หากคือความเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง ชาบีอลอนโซยังคงย้ำเสมอว่านี่คือการก่อสร้างและยังไม่ใช่ทีมที่สมบูรณ์แบบ แต่จากชัยชนะ หก นัดรวดในลีก บวกกับชัยชนะในยุโรป แสดงให้เห็นชัดว่าเส้นทางที่เขาปูไว้นั้นถูกต้อง ไม่ใช่เพียงแค่การคว้าสามแต้ม แต่เป็นการสร้างทีมที่ยิ่งใหญ่ด้วย การควบคุมไม่ใช่ความบังเอิญ นี่คือมาดริดในยุคของชาบีอลอนโซ